นี่ของเจ้าจ่อยนี่ยังไม่มีเลยนี่เอาน้ำมาสักขวดหน่อยนี่เอาที่รองมาด้วย เอาน้ำมานี่ ผู้ออกแบบบ้านนี่ยังไม่ได้กรวดน้ำเลยนี่ อันเทวดาทั้งหมดที่สถิตอยู่ในที่นี้นะภูมิเทวานะรับทราบด้วย รับบุญรับกุศลนะจิตวิญญาณทุกดวงนะ รับบุญรับกุศลนะเทพบุตรหนูทัพเจริญที่อยู่ดุสิตนะ สาธุการอนุโมทนาบุญเพราะวันนี้เป็นวันมหามงคล วันที่ หก วันอาทิตย์ ขึ้นสิบสามค่ำวันนี้วันชนะ มารวันชนะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าพูดถึงตามตำราในทางโลก ที่ประพฤติปฏิบัติกันมาหรือตามตำราเรียกว่าตำราช้างเผือก ก็มีหนึ่งค่ำสิบเอ็ดค่ำสิบสามค่ำสิบสามค่ำ หนึ่งค่ำสิบเอ็ดค่ำสิบสามค่ำเป็นเลิกดี ไปส่วนมากก็จะเอาวันนี้แหละหนึ่งค่ำนี้แหละ สิบเอ็ดค่ำนี้แหละสิบสามค่ำวันนี้ก็พักก็สิบเอ็ดลูกก็สมบูรณ์บริบูรณ์ถือว่าเป็นวันมหามงคลที่สุด ของแม่นีทัพเจริญ ของเจ้าจ่อย ทัพเจริญเราเอาชื่อเล่นนี่แหละมันเป็นมหามงคลดีจ่อยตัวนี้ จ่อยตัวนี้ก็เหมือนกับไทยไทยใหญ่กับไทยกับไทยน้อย ไทยเล็กกับไทยใหญ่หรือไทยน้อยกับไทยใหญ่ ประเทศไทยใหญ่นี้เข้าไปสู่ประเทศพม่าไม่มีดักไม่มีเกณฑ์ไม่เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์แต่ไทยน้อยที่เข้ามาอยู่ใน ประเทศสยามก็ดูที่เป็นประเทศที่มั่งคั่งเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้ทั่วโลกกำลังจับตามอง ประเทศไทยเพราะประเทศไทยนี้ ครูบาอาจารย์รูปหนึ่ง หลวงปู่เคยได้ยินได้ฟังท่านพูดให้ ลูกศิษย์ลูกหาฟังลูกศิษย์ลูกหาก็เลยพูดต่อกันมาเราเจอกันอยู่ที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ท่านบอกว่าในภายภาคหน้าต่อไปนี่ ประเทศไทยนี้จะเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่เป็นประเทศมหาอำนาจเป็นประเทศที่ทั่วโลก ได้เข้ามาพึ่งใบบุญเพราะประเทศไทยเท่านั้นที่มีพระอริยบุคคลที่โสดาบันสกิทาคาอนาคาและอรหันต์เกิดขึ้น นอกนั้นก็ไม่มี ผู้ที่สำเร็จมรรคผลปณิพพาน จะอยู่ในประเทศไทย และเป็นคนไทยถ้าเป็นประเทศอื่นก็ต้องมาอยู่ในประเทศไทยเอาเชื้อที่ดีแห่งสุวรรณภูมิจึงจะสามารถทรงมรรคทรงผลได้ เป็นอย่างนั้น พอมานึกตึกตองดูก็คงเป็นอย่างนั้นจริง เพราะประเทศอื่นถ้าว่าเป็นพุทธศาสนา ก็ไม่รู้จัก เรื่องคำว่าพระอริยบุคคล ชั้นสูงสุดคืออรหันต์ส่วนมากก็จะทำสมาธิทำฌานทำญาณเกิด พอที่จะมีบุญมีกุศลในส่วนนี้เรื่องมรรคเรื่องผล จะไม่ค่อยได้สอนกันแต่ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ มรรคผลนิพพานเกิด โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เกิดเมื่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นผู้ที่มาโปรดพวกเราหลังพุทธปรินิพพาน สองพันห้าร้อย กว่าปี พระอรหันต์เกิดขึ้นในเมืองไทยก่อนแล้วก็กระจายกระจายออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆต้องมาศึกษาความรู้ในประเทศไทยเท่านั้น นั่นแหละจึงเรียกว่าประเทศมหาอำนาจ คำว่ามหาอำนาจตัวนี้หลวงปู่หมายถึงมหาอำนาจแห่งโลกุตระก็คือโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ไม่งั้นในสมัยที่เป็นฆราวาสหลวงปู่คงไม่มุมานะบากบั่นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลโดยถ่ายเดียวหรอกไม่มีคำว่าที่เราจะต้องการสิ่งอื่น นี่วันนี้คนทาง บ้านบุ่งหวายก็มาพี่ชายเราก็มาเพื่อนที่สนิทที่ กันมากที่อยู่ในทางโลกที่เรียกว่ามีความสนุกสนานรื่นคืนคึงเฮฮาร่วมกันก็มาด้วย นั่นแหละอุปนิสัยเรานี่เป็นอุปนิสัยที่ไม่เหมือนหมู่ในสมัยก่อนนี่เป็นอุปนิสัยที่มีความเมตตาแล้วก็อยู่กับหมู่กับพวกไม่มีความว่าทะเลาะเบาะแว้งถามเพื่อนถามพี่ถามน้องเราได้ เราก็ไม่ชอบพูดเท่าไหร่เป็นนิสัยเรา เวลาที่เราออกเป็นประชาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลกลับพลิกสัญญาใหม่ นั่นก็เรียกว่าพลิกสัญญาพลิกจิตใหม่ พลิกสัญญาพลิกจิตพลิกกายใหม่แต่ว่าพลิกกายนี่ก็ใช่นะเพราะว่าสมัยก่อนเราเชื้อโรคเต็มอยู่ทั้งโรคต่อมทอนซิลอักเสบทั้งโรคประสาทหัวใจอ่อนทั้งโรคเลือด จางทั้งสารพัดโรคจึงไม่คิดที่อยู่ว่าจะมีชีวิตอยู่ต้องการที่จะตายแต่เราอยากตาย ในผ้าเหลือง ตายในภาคปฏิบัติคือไม่คิดที่จะทำร้ายชีวิตตัวเองนะคือตายเอาชีวิตแลกในการปฏิบัติเป็นพุทธบูชาเพื่อปรารถนาพระอรหันต์ในปัจจุบันชาติ นั่นแหละนั่งให้ตายไปเลยเดินให้ตายไปเลยอดอาหารให้ตายไปเลยมันก็บ้าก่อนนะสมัยก่อนๆนี่นะอย่างนั้นจึงสลบแล้วสลบอีกในป่าในเขาลูกเดียวนับไม่ถ้วน เราเพียงแต่พูดให้ลูกฟังเป็นสมมุติว่าห้าหนเราสลบ ปางตายนับไม่ถ้วนคานขี้คานเยี่ยวสถานที่ที่เราคานขี้คานเยี่ยวลูกก็เห็นในภาคเหนือ นั่นแหละ พาลูกไปดูแล้วเป็นยังไงนั่นนั่นแหละเราสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์และต้องการเอาร่างกายนี้ปฏิบัติเป็นพุทธบูชา เพราะเราระลึกเห็นในสมัยแต่ละพุทธกาลแต่ละพุทธกาลที่เราศึกษาหาความรู้ดูนี่การปฏิบัติบูชาเท่านั้นจึงจะได้บุญมากได้ผลานิสงส์มาก เหมือนผู้ที่ทำชั่วทำสังฆเภททำร้ายพุทธเจ้าเหมือนพระเทวทัตเพียงเอาคางกรรไกร ถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาในภายภาคหน้าต่อไปเมื่อออกจากมหาเวจีนรกแล้ว พระเทวทัตก็ยังจะตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าดูที่ นั่นแหละชื่อว่าอติสาระ เพียงเอาคางกันไก่กระดูกคางกันไก่เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าบั้นปลายสุดท้ายก่อนที่ธรณีจะสูบ เราหาความรู้ดูเฮ้ยนี่ขนาดผู้ที่ที่ทำไอ้กรรมหนักที่เรียกว่าเขารู้กรรมเหมือนพระเทวทัตเนี่ยก็ยังสามารถที่จะตรัสรู้ได้อยู่ในภพชาติต่อไปที่ว่างจากพระพุทธเจ้ากับนั้นไม่มีพระพุทธเจ้านั่นพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น พระเทวทัตก็ยังจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่เพียงเอากรรไกรถวายพระพุทธเจ้าทั้งที่ตัวเองทำร้ายพระพุทธเจ้ากิ้งทีลาเพื่อจะทับพระองค์ดูที่ทำสังฆเภทแตกแยกสามัคคีต่อว่าพระพุทธเจ้าว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยังสามารถที่จะทำได้ดูด้วยการประพฤติปฏิบัติเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยชีวิต เราเห็นเหตุนี้เราก็เลยตัดสินปัญหาตัดสินปัญหาเข้าบรรพชาเราจะเอาชีวิตนี้แลก เพื่อเป็นพุทธบูชา เลือดทุกหยด นั่นเนื้อหนังเอ็นกระดูกทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนี้หรือธาตุทั้งสี่นี้ที่ประชุมกันตั้งเป็นก้อนขอเป็นพุทธบูชาปรารถนาอรหันต์ในปัจจุบันนี้ นั่นเราจึงนั่งแบบสละตาย นั่งจนร่างระเบิด จนไม่เหลือเชื้อ อากัปกิริยาร่างกายที่มันเป็นโรคร้ายต่างๆมันจึงอันตรธานสิ้นไป โรคร้าย โรคต่อมทอนซิลอักเสบ โรคกระเพาะลำไส้อักเสบชนิดขั้นรุนแรงเพราะเขียดก็มาอยู่นี่เพราะประเสริฐก็มาพยุงเราเข้าโรงพยาบาลเรื่อยๆนั่น โรคประสาทหัวใจอ่อนสารพัดโรค อันตรธานสิ้นเมื่อนั่งสละตายถวายเป็นพุทธบูชาเดชสมณโคดมพุทธเจ้า ไม่คิดว่าจะฟื้น นั่งตลอดรุ่ง มันไปดับเมื่อช่วงเที่ยงคืน ช่วงรุ่งเช้า ร่างกายค่อยปรับสภาพ ร่างกายที่อันตรธานสิ้นไปแต่สลายไปก็ประชุมกันตั้งเป็นก้อนใหม่ เราจึงได้ร่างใหม่ที่เรียกว่า ร่างกายสิทธิ์ ถ้าหลวงปู่ไม่ใช่ธาตุกายสิทธิ์ คำหมากไม่เป็นอย่างนั้นเกศาไม่เป็นอย่างนั้น บริขารไม่เป็นอย่างนั้น เราจึงไม่เหมือนหมู่ได้ประการทั้งปวง งั้นเรื่องมรรคผลปณิพานนี้เราแลกกันด้วยชีวิต การปฏิบัติเป็นพุทธบูชานี่จึงได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ใครจะว่าไงก็ตามครูบาอาจารย์จะบอกว่ามรรคผลปณิพานไม่มีแล้วตามตำรานั้นตำรากาลามสูตรอย่าเชื่อโดยอ้างตำรา สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่ทราบว่าการทำสังคายนากี่ครั้งกี่หนใช่ไหมล่ะอาจจะตกหล่นไปหรืออาจจะแต่งเพิ่มเราจะทราบได้ยังไงเพราะเราไม่ได้ฟังตอบพระพุทธเจ้าตอบพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวจนะ พุทธวจนะหมดเชื้อไปแล้วนานแล้วเมื่อพระเจ้าปิดพระโอษฐ์เข้าสู่มหาปรินิพพาน พระสงฆ์สาวกจดจำต่อกันมาว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ตรัสอย่างนี้แค่นั้นเองไม่มีการจารึกจดจำจนสองร้อย สามร้อยปีให้หลังพระโมคคัลลีบุตรกับพระเจ้าโสมหาราชนั่นรวมกันมา ทำสังคายนาใหม่ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยแล้วก็ค่อยจดจารึกไว้ในคัมภีร์ใบลานเริ่มมีมีมาในสมัยนั้น นี่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะพระโมคคัลลีบุตรนี่ถึงจะจุติเคลื่อนย้ายจากพรหมโลกลงสู่โลกมนุษย์เพื่อรักษาพุทธศาสนานั่นพระเจ้าโสมมหาราชเนี่ยก็ปรารถนาไว้แล้วเมื่อ กาบหนึ่งที่ว่างพระพุทธเจ้าในการใส่บาตรพระปัจเจกพระพุทธเจ้าปรารถนาแห่งการครอบครองชมพูทวีปคือสิบหกแคว้นสิบหกประเทศรวมเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกันพระเจ้าสุมหาราชครอบครองหมดนั่นแหละจึงทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้วเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อหลังพุทธปรินิพพาน สองร้อย สามร้อย ปีให้หลัง นั่นเลยมาสร้าง มหาเจดีย์ใหญ่ที่นครปฐมที่เรียกว่าพระปฐมเจดีย์นั่นแหละเจดีย์แห่งแรกในประเทศไทยที่การนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ในประเทศไทยถ้าพูดถึงในตำราอย่าเชื่อเรื่องตำราเลยเล่าให้ฟัง นี่เราปรารถนาอย่างนี้ วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลเราก็เลยเล่าสิ่งที่เป็นมหามงคลกับตัวเราให้พวกลูกพวกหลานทราบถึงเรื่องการสละเป็นสละตายสละร่างกายเพื่อปรารถนาอรหัตผลในปัจจุบันร่างกายนี้เป็นพุทธบูชาเพื่อปรารถนาพระอรหัตผลในปัจจุบันเท่านั้นนั่นเองเราจึงได้ร่างกายใหม่ ธาตุเราจึงผิดปกติจากเดิมแม้คำพูดคำจากกิริยาท่าทางเปลี่ยนใหม่หมดทำล้วนๆนั่นเป็นอย่างนั้นนี่พูดให้ลูกหลานฟังผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นพระเถรเณรชีอุบาสกกาหลวงปู่ปรารถนาตั้งแต่เป็นอุบาสกโน้นจิตรวมใหญ่ตั้งแต่เป็นอุบาสกโน้น จิตดับทั้งโลกตั้งแต่เป็นอุบาสกโน้น ขาดจากสมมุติระหว่างรักระหว่างชังตั้งแต่เป็นอุบาสกโน้นตั้งแต่เป็นผ้าขาวโน้นไม่เหลือเชื้อ นั่นถ้าบอกว่าไม่เหลือเชื้อแห่งความรักความชัง นั่นจนสามารถที่จะมีหลักมีเกณฑ์หลักของใจมันเกิดอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เทศวันนี้ถือว่าเทศ ถึงความมหัศจรรย์ ในพระพุทธศาสนาเทศถึงความยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาเทศถึงความยิ่งใหญ่ของสมณโคดมพุทธเจ้าที่เป็นพ่อเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ของพวกเราเป็นทั้งครูบาอาจารย์ของพวกเราศาสดาเอกของใจโลกธาตุนี่ถ้าใครต้องการมรรคต้องการผลก็เอาที่ นั่นตั้งจิตตั้งใจปรารถนาที่สละชีวิตเป็นพุทธบูชาปรารถนาอรหันตผลในปัจจุบันหลวงปู่ทำมาอย่างนี้จิตจะแกร่งมากอาถรรพ์มากโสตุโสเป็นโสตายไม่หวั่นไหวในภัยใดๆในสามแดนโลกธาตุมาหน้าไหนมาในสามแดนโลกธาตุคือไม่หวั่นไม่ไหวไม่ว่าจะสตรีเพศจะแก้ผ้ามาในสามแดนโลกธาตุก็คือไม่สะทกสะท้านใครจะมาฆ่ามาทำลายก็คือไม่สะทกสะท้านในสามแดนโลกธาตุนี่ในกามโลกรูปโลกและรูปโลกนี่ จะบอกว่าพวกมารมานี่คือไม่สะทกสะท้านมันไหวนี่มันพลิกสัญญาพลิกจิตใหม่นี่พูดให้พวกเราฟังเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล วันที่หก วันอาทิตย์ที่หกขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบสองเป็นวันมหามงคลขึ้นบ้านใหม่ของพ่อหนูสมัยก่อนพ่อหนูยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ก็เลยชื่อของแม่นีทับเจริญกับลูกหลานเป็นวันขึ้นบ้านใหม่หากยังไม่สมบูรณ์ทำยังไม่เสร็จแต่ก็ขอให้เสร็จด้วยภาระหน้าที่เสร็จด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลเสร็จด้วยการทำลายบาปอกุศลออกจากจิตออกจากใจออกจากกายออกจากวาจาอย่าให้มีใจก็อย่าให้มีบาปอกุศล วาจาก็อย่าให้มีบาปอกุศลกายก็อย่าให้มีบาปอกุศลก็คือกายก็ดีตามธรรมตามวินัย วาจาก็ดีตามธรรมตามวินัยใจก็ดีตามธรรมตามวินัยเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่เมื่อพร้อมแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วมีศีลมีสมาธิมีใจตั้งมั่น มีสติกำลังปัญญาผู้นี้ปรารถนาสิ่งไหนก็จะสมปรารถนาหลวงปู่หลวงตาจึงขออวยพรให้แม่นีทัพเจริญพร้อมลูกหลานทุกคนและเหล่าอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยนินและเหล่าอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ที่นี่ ที่บ้านของแม่นีทัพเจริญนี้หลวงปู่ขออวยพร ให้ทุกคนจงอยู่อย่างผาสุกเย็นใจเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาด้วยสาธุ กรวดน้ำทำบุญลูก